อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาต่อกันใน อี พี สอง นะครับทุกคนกับเกม เกมแกะสลักไม้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับทุกคน มาดูซิว่าเราจะแกะสลักไม้เป็นรูปใดบ้างนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราแกะเสร็จแล้ว แล้วก็เรามาพ่นสีต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาพ่นสีบนสลักไม้ของเรากันต่อนะครับทุกคน มาดูซิว่าเราแกะสลักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขายได้กี่บาทนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้เรามาติดสติกเกอร์บนสลักไม้ของเรานะครับทุกคน เอ่อ เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคน เราขายได้ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะสลักแบบที่สองกันต่อนะครับทุกคนมาดูซิว่าเออแบบที่สองเราจะแกะ เป็นรูปรูปแบบดาบนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เอาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาติดสติกเกอร์บนสลักไม้ดาบของเรากันต่อนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนสลักไม้ดาบรูปดาบนะครับทุกคนเราขายได้ประมาณเจ็ด ร้อยแปดสิบเหรียญนะครับทุกคน เอาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นไปเรื่อยๆนะครับนะครับทุกคน เอาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะสลักรูปต่อไปกันต่อนะครับทุกคน เรารูปนี้เราแกะสลักเป็นรูปเจกันนะครับทุกคนมาดูซิว่า รูปนี้เราจะขายได้ประมาณกี่เหรียญนะครับทุกคน เราขายได้ประมาณ สามพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับทุกคน เอาละครับทุกคน อี พี นี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับทุกคนไปแล้วครับทุกคนอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ